สวัสดีครับ อยู่กับผม Bigpao วันนี้ผมก็จะบอกข่าวดีนะครับสำหรับใครที่อยากเล่นตัวละคร KJ เนี่ย คุณมีสิทธิ์แล้วนะครับ แต่มีเงื่อนไขอยู่อย่างหนึ่งนะครับ คุณต้องทำการโหวต map thestrogestbattlegrounds เนี่ยให้ขึ้นอยู่อันดับหนึ่งนะครับ เขาถึงจะทำการปลดตัวละคร KJ เนี่ยให้เล่นชั่วคราวนะครับ ไม่ใช่ถาวรชั่วคราวแค่นั้นทางด้านของตัวละคร KJ มาแล้วเนี่ย ก็จะมีตัวละครต่อไปอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือทางด้านของตัวโบลอสที่จะถูกพัฒนาเนี่ยให้เร็วขึ้นนะครับ มาไวขึ้นนั่นเอง ถ้าคุณโหวต thestrogestbattlegrounds เป็นอันดับหนึ่งแล้วเนี่ย KJ ได้เล่นฟรีอย่างแน่นอน แต่ชั่วคราวนะ วิธีการโหวตทำไงล่ะครับ คุณก็แค่เข้ามาตามลิงก์ของผมนะครับ ตาม description หรือว่าใต้คลิปผมนั่นแหละ แล้วก็จะมีคำอธิบายแล้วคุณก็กดเข้าลิงก์มาพอคุณเข้าตัวเกมปุ๊บเนี่ย มันก็จะมีโหวตบอกนะครับ โหวตบอกทางซ้ายตรงนี้เขาก็จะเขียนว่า โหวตตรงนี้นะ ให้คุณทำการเดินเข้าไปใกล้ๆครับ แล้วก็หน้า pop-up มันก็จะเด้งขึ้นมาเอง คุณก็จะเห็นนะครับว่ามันจะมีหลาย map ให้เลือกโหวตเนาะ แต่ผมเนี่ยโหวตทางด้านของ thestrogestbattlegrounds นะ เกมที่เรารักนั่นเอง คุณก็เข้ามาโหวตได้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่โหวตเนี่ยก็สามารถเข้ามาโหวตได้นั่นเองนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดเนี่ย ผมก็ขออภัยด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ